สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นลิปออกใหม่จากแบรนด์ 2P นะคะ นั่นก็คือ Oh My Tint Velvet and Smooth นะคะ ก็คือเป็นลิปรุ่นใหม่ที่เขาพัฒนามาจาก Oh My Tint รุ่นฝาดำนะคะสำหรับคำเคลมนะคะ เขาบอกว่าลิปเนื้อละมุนในตำนานกลับมาอีกครั้งนะคะ พร้อมความน่ารักสดใสที่เพิ่มขึ้น เนื้อลิปเนียนนุ่มนะคะ ละมุนฟุ้งๆตามสไตล์ Oh My Tint นะคะ เบาสบายปากไม่ตกล่องแล้วก็ติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็เขามาพร้อมกับกลิ่นใหม่เป็นกลิ่น candy แบบเบาๆนะคะ แล้วก็ทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ ก็คือปังเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้นะคะ เราใช้ลิปของเขาแต่งหน้ามาด้วย สีตาสีแก้มวันนี้นะคะ ก็คือสดใสละมุนมากๆเลยนะคะ จะมาพูดถึงความแตกต่างของเขากับรุ่นฝาดำหน่อยละกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแพ็กเกจใหม่นะคะ สีสันสดใสแบบนี้เลย แล้วก็ขนาดกระทัดรัดขึ้นนะคะ เขาปรับขนแปรงใหม่ด้วยค่ะ เขาบอกว่าขนแปรงใหม่นะคะ จะนุ่มฟูช่วยให้เกลี่ยลิปได้ดีขึ้น แล้วก็กลิ่นใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดทนยิ่งกว่าเดิมด้วยสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ เขาออกกันมาถึง 15 เฉดสีเลย คือเป็นเฉดสีที่เขาคัดมาแล้วว่าเป็นสีฮอตสีฮิตสีขายดีจากรุ่นฝาดำนะคะ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ อยู่ที่แท่งละ 99 บาท จากราคาปกติ 199 บาทนะคะ ราคาคือน่ารักมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะ สีที่เราจะมารีวิวกันก็คือเบอร์ 05 08 นะคะ แล้วก็เบอร์ 12 แล้วก็เบอร์ 15 นะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นตัวแท่งของเขาคือน่ารักมากที่ฝานะคะ เขาก็จะมีโลโก้แบรนด์นะคะ แล้วก็ที่ตัวแท่งจะเขียนว่า Oh My Tint นะคะ อีกด้านหนึ่งของลิปนะคะ เขาก็จะมีโลโก้แบรนด์เหมือนกัน แล้วก็จะเขียนชื่อรุ่นของลิปนะคะ ด้านล่างจะเขียน 2pOriginal นะคะ นี่ค่ะทุกคนให้ดูขนาดไซส์กันใกล้ๆ ไซส์คือน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก พกพาง่ายเลยนะคะ แล้วก็สีตัวแท่งนะคะ ก็คือจะตามสีลิปเลย นี่จะเป็นตัว applicator นะคะ หัวแปรงก็จะเป็นหัวแปรงตัดเฉียงนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นเบอร์ 05 คือสีสวยมาก เป็นสีชมพูตุ่นนะคะ คือสีละมุนมาก แล้วก็คือเนื้อนุ่มมากนะคะ เนื้อเป็นเนื้อกำมะหยี่นุ่มๆฟูๆนะคะ แล้วก็คือเกลี่ยง่ายมากๆ โอ้โห แต่ชอบสีอ่ะ นี่นะคะ สวยชอบมาก คือสีดีมากนะคะ เป็นสีที่ละมุนมาก เป็นชมพูตุ่นที่แบบปังมากนะคะ สีขับผิวมากๆเลย แล้วก็เนื้อของเขานะคะ นุ่มละมุนมากๆ แล้วก็เนื้อเขาจะมีความแบบฟุ้งๆนะคะ ทุกคนทาง่ายเกลี่ยง่าย แล้วก็วันนี้เรามีปากลอกด้วยนะคะ แต่ก็คือเขาสามารถกลบปากลอกได้เลย เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าเนื้อของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ คือคนปากแห้งอะไรแบบนี้ก็สามารถทาได้เลยนะ สีลิปตอนนี้ก็คือแมทกับสีตาสีแก้มเราเลยนะคะ ชอบมาก นี่จะเป็นเบอร์ 08 นะคะ เขาจะเป็นสีแดงกำๆมีความอมชมพูนะคะ สีคือดีมาก สวยมาก คือเบอร์ 08 นี้เป็นเบอร์ที่เราเอามาแต่งหน้าวันนี้นะคะ เนี่ย พอทาที่แก้มแล้วเกลี่ยไปนะคะ เขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลย คือสีละมุนสวยมาก แล้วก็เอามาทาที่ปากก็คือสีสวยมากเลยนะคะ จะเป็นแดงกำๆที่อมชมพู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ pigment ชัดมาก pigment แน่นมากนะคะ เอาไปทาที่ตาที่แก้มก็คือทาแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็สามารถเกลี่ยได้ทั้งแก้มเลย ดี นี่จะเป็นสีเบอร์ 12 นะคะทุกคน เขาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลเฮเซลนัทนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำตาลแบบลูกเฮเซลนัทแหละทุกคน แล้วก็คือเป็นสีน้ำตาลที่ละมุนสวยมากๆ คือใครที่แบบชอบโทนน้ำตาลน่าจะ love เลยนะคะ นี่ค่ะ สีนี้คือชอบมาก คือเขาจะเป็นน้ำตาลที่มีความอมแดงหน่อยๆนะคะ คือเรารู้สึกว่าเขาทำสีออกมาได้ละมุนมาก คือไม่ได้มีความโดดน้ำตาลจ๋า ไม่ได้มีความโดดไปทางแดงมาก คือเป็นสีที่ทาออกมาละมุนสวยมากๆ และคิดว่าเบอร์ 12 นี้นะคะ เอามาแต่งหน้าน่าจะแบบสวยมากๆเลย น่าจะผ่องมากๆเลยนะคะ เบอร์นี้คือเราชอบมาก ถูกใจมากๆเลยนะคะ เบอร์สุดท้ายนะคะ 15 อันนี้นะคะจะเป็นสีแบบแดงอมส้มนะคะ จะมีความออกแบบคอรัลหน่อย รู้สึกว่าเบอร์ 15 นี้คนจะชอบเยอะเลยนะคะ นี่จะเป็นสีที่แบบไม่เบาไม่หนักจนเกินไป สีแบบละมุนมาก นี่นะคะ เบอร์นี้เขาจะเป็นโทนหวานๆ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ใครที่แบบชอบแต่งหน้าลุคใสๆหวานๆ เบอร์นี้คือได้เลยนะคะ แล้วก็สีคือละมุนน่ารักมากๆ แล้วก็เขาจะมีความแบบอมส้มๆนะคะ ก็คือจะมีความออกสดใสสดใสหน่อย ครบแล้วนะคะกับ4เฉดสีที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้ ก็คลิปนี้จะไม่สรุปคำเคลมนะคะ เพราะว่าเขาตรงตามคำเคลมทุกอย่างค่ะ คือชอบมาก ถ้ามี 10 ก็ให้ 10 เลย คือยังไม่เจอข้อเสียของเขานะคะ ประทับใจในเนื้อของเขามาก จริงๆ 2P อ่ะเป็นแบรนด์ที่ทำลิปออกมาได้เนื้อค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ คือ Oh My Tint อะไรอย่างเงี้ย ทำเนื้อออกมาได้ดีมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่บอกเลยว่าควรค่าแก่การตำค่ะ คือเนื้อของเขาอ่ะเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่นุ่มฟูทาแล้วปากดูฟูดูอวบอิ่มนะคะ คนปากแห้งทาได้เลย อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เรามีปากลอก แต่ก็คือเขาสามารถกลบปากลอกของเราได้เลยนะคะ คือไม่ใช่ลิปเนื้อเวลเวทที่ทาไปสักพักแล้วเนื้อจะแห้งอ่ะ อันนี้คือไม่แห้งเลย มีความชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็เอามาทาตาทาแก้มนะคะ ก็คือเกลี่ยง่ายมากๆ อันนี้คือชอบ แล้วก็โทนสีของเขานะคะทำออกมาได้ดีมากๆ เป็นโทนสีที่ละมุนสวยมากๆเลย แล้วก็ pigment แน่น pigment ชัดมากๆเลยนะคะ คือเขาสามารถปิดสีปากคล้ำของเราได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ในเรื่องของความติดทนนะคะ เราว่าเขาติดทนในระดับหนึ่งเลย คือถึงแม้ว่าเนื้อลิปของเขาจะหลุดไปเนี่ย เขาก็จะยังทิ้ง stain สีไว้ที่ปากของเรานะคะ ก็ตัวนี้นะคะอยู่ที่ปริมาณ 2.2 ml นะคะ ในราคาตอนนี้ก็คือ 99 บาท บอกเลยนะคะว่าดีมากๆทุกคน คือเนื้อเขาปังมากๆจริงๆ อยากให้แบบไปตำไปลองกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจก็คือน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบพกพากันง่ายๆเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ